ใกล้มากพี่ตี ช้า
ดังเลยดัง
พี่ตี เอา
เนี่ยครับหนีเมามาครับ ขยับมานี่ครับมานี่
ได้นะพี่นะ
ตามตามมามันเมาเลยเมาแล้วหนีแล้วบล็อกให้ผมหน่อยแป๊บนึง ครับบล็อกบล็อกอยู่นี่
ได้นะพี่นะ
คู่คู่กันนี้มาครับผมครับ ได้ตรวจสนับสนุนด้วยขณะนี้มีพลเมืองดี
อุ้ยพี่พี่ระวังพี่
ครับ
พี่ตีอะออกมา
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
พี่ตีออกไปไกลเผื่อเขาหักเลี้ยว
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้
หนีนะครับหนีคนละหนี
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ บอกด้วยทะเบียนอะไร
ไม่เอาไม่บอก เฮ้ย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  อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ตี
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยพี่ตีออกมาพี่ตีออกมา พี่ตีออกพี่ตี
ระวัง
พี่ตี
หนีแล้วลูกพี่หนีแล้ว
ติดไฟแดงพี่ไฟแดงเอาไว้ติดไฟแดงเอาไว้
ถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้
ดักคันหน้าไว้ไม่ต้องให้คันหน้าไปไปไปดักคันหน้าไว้ไม่ต้องให้คันหน้าไปเดี๋ยวเขาเลื่อน จอดคันหน้าไว้พี่บอกคันหน้าจอดไว้
จอดไว้จอดไว้ ดักไว้ดักไว้ดักไว้